สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเดินเลาะริมรั้วริมสวนกันนะพามาชม กล้วยไม้ป่าที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับต้นไม้ในสวนของโรงพยาบาลนะ ต้นนี้คือต้นสาระนะ กล้วยไม้ที่เอามาปลูกเกาะก็คือ กุหลาบกระเป๋าเปิดนะก่อนหน้านั้นกุหลาบกระเป๋าปิดบานนะน้าเล็กก็ถ่ายให้ชมแล้วอันนี้มาดูกุหลาบกระเป๋าเปิดมันต่างกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะต้นสาระฮะนี่ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่นิยมปลูกกันตามวัดนะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธเรานะแต่ว่า พามาดูกล้วยไม้กันดีกว่านะที่กำลังออกดอกบานอยู่เนี่ยนะ มีทั้งช่อบานและช่อตูมนะ ช่อที่บานแล้วก็จะเห็นชัดเจนแบบนี้ นะดูความแตกต่างของ กุหลาบกระเป๋าเปิดและกุหลาบกระเป๋าปิดนะอันนี้กุหลาบกระเป๋าเปิดนะเราจะเห็นว่า ตรงลิ้นเนี่ยตรงนี้ตรงปากเนี่ย มันจะ บานออกมาชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าเป็น กุหลาบกระเป๋าปิด มันจะไม่บานแบบนี้จะไม่เห็นไอ้ ปากเปิดแบบนี้นะ มันก็จะเป็นถุงอย่างเดียวนะเป็น นี่ฮะเป็นกระเป๋าอยู่ข้างล่างเนี่ย กระเป๋าที่ไม่เปิดนะ เขาถึงเรียกว่ากุหลาบกระเป๋าเปิด กลิ่นหอมนะเป็นกล้วยไม้ป่านะที่มีกลิ่นหอมคล้ายกุหลาบ นะนี่แหละน้าเล็กก็เอามาปลูกเกาะไว้นานหลายปีแล้วออกดอกให้ชมทุกปีนะ เนี่ยสวยๆงามๆกันแบบนี้ มีทั้ง ช่อที่ ตูมๆและช่อที่บานแล้วนะกลิ่นหอมชื่นใจฮะนะ ใครที่หลงไหลกับกล้วยไม้ป่าเนี่ยก็ น้าเล็กก็เก็บมาฝากกัน ถือว่าเลี้ยงง่ายผูกเกาะง่ายๆนะ สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ